เอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับบิ๊กแมตช์ก็คงเอาเป็นลีกมหาชนที่หลายคนสนใจนะครับไปที่เวลา 2:45 ฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับแบล็กเบิร์นโรเวอร์อันดับ 3 จะเปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสโบรอันดับ 7 แบล็กเบิร์น47 แต้ม49 แต้มนะครับจากการชนะ 14 เสมอ 7 แพ้ไป 6 เกมล่าสุดบุกแพ้เฮา0-2 นะครับมีตัวหลักๆอย่างจอห์นบัคลี่คุมตรงกลางครับ 3 แนวรุกเบนจามินเบเรตันนะครับซัดไปแล้ว 20 ประตูครับมีเรด้าคาดราแซมกาลาเกอร์นะครับเป็นตัวชูโรงฝั่งของมิดเดิลสโบร42 แต้มจากการชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ไป 8 เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะเรดดิ้ง 2-1 นะครับมีมาคัสทาวเนียคุมตรงกลางครับแล้วก็มีตัวรุกอย่างแมตต์คุกนัดที่แล้วยิง 2 ลูกโฟลารินบาโลกันนะครับอันเดสปาร่ากองหน้าชาวสโลวาเนียครับเป็นตัวทีเด็ดเกมแรกเสมอกัน 1-1 ที่บ้านของมิดเดิลสโบรนะครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้แบล็กเบิร์นเหนือกว่าครับคือแบล็กเบิร์นเนี่ยจริงๆภาพรวมฤดูกาลนี้มาดีมากๆนะครับเอาง่ายๆก่อนหน้านี้ไม่แพ้มา 10 เกมติดเพิ่งจะมาแพ้กับเฮาในเกมล่าสุดในขณะที่โบโรผลงานช่วงหลัง top form จริงๆครับชนะมา 4 เกมติดต่อกันนะครับเกมรุกก็ดีเกมรับก็แน่นนะครับดูแล้วเนี่ยผมว่าเป็นเกมที่มีโอกาสแบ่งแต้มสูงมากนะครับโบโรกำลังมาดีจริงๆครับแบล็กเบิร์นเริ่มสะดุดครับผมว่าเกมแบบนี้ซื้อ 2 มุมนะครับเชียร์ไปที่มิดเดิลสโบรครับจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับให้เชียร์มิดเดิลสโบร